สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องสามคำพลังใจ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่
พระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อ หนึ่งถึงสี่ บัดนี้พระเจ้าผู้ได้สร้างท่านยาโคบ พระองค์ผู้ได้ทรงปั้นท่านอิสราเอล ตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า เมื่อข้ามแม่น้ำ น้ำจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะไม่ไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาผลาญเจ้า เพราะเราเป็นพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของเจ้า องค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ผู้ช่วยให้รอดของเจ้า เราให้อียิปต์เป็นค่าไถ่ของเจ้า ให้เอธิโอเปียและเสบาเพื่อแลกกับเจ้า เพราะว่าเจ้าประเสริฐในสายตาของเรา และได้รับเกียรติ และเรารักเจ้า เราจึงให้คนเพื่อแลกกับเจ้า ให้ชนชาติทั้งหลายเพื่อแลกกับชีวิตของเจ้า
จากเนื้อความที่อ่านไปมีคำใหญ่อยู่คำหนึ่ง ที่เป็นคำตรัสของพระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลย ถือว่าสำคัญ หลายครั้งหลายคราชีวิตของเราเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าความกลัวที่มันครอบงำจิตใจ ทำให้เราไม่กล้าจะทำสิ่งใด เมื่อมีความกลัวเข้ามาแล้วปั๊บเนี่ยถึงแม้จะมีความสามารถก็ไม่กล้าทำ นะเมื่อมีความกลัวเข้ามาครอบงำจิตใจปั๊บถึงแม้จะมีความรู้มีความเข้าใจแต่ก็ไม่กล้าทำแต่พระเจ้าตรัสกับเราว่าอย่ากลัวเลย นะให้เรามีความมั่นใจที่จะทำสิ่งที่เราอยากจะทำแต่ถ้าเรามีความกลัวงั้น นะฮะเราทำไงพระเจ้าบอกอย่ากลัวเหตุผลที่พระเจ้าบอกอย่ากลัวก็มีสามคำ ที่จะเป็นพลังใจของเราทำให้เราไม่กลัวสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าและทำในสิ่งที่เราจะทำให้มันบรรลุเป้าหมายได้คำแรกคือพระเจ้าตรัสว่าเจ้าเป็นของเรา คำนี้สำคัญเพราะว่าพระเจ้าว่าเราเป็นของพระองค์ เมื่อพระเจ้าเป็นเจ้าของเราแล้วเนี่ย พระองค์ก็จะปกป้องดูแลเราอย่างดี นะฮะปกป้องดูแลเราอย่างดี นะฮะจะไม่ปล่อยให้เราต้องถูกทอดทิ้ง จะไม่ปล่อยให้เราต้องล้มเหลว จะไม่ปล่อยให้เราเอ่อเขาเรียกต้องเผชิญปัญหาแต่ลำพัง นะฮะเพราะพระองค์ว่าพระองค์ จะปกป้องเรา อันนั้นคือสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในคำแรก นะฮะเหมือนกับเราถ้าเราไปกับใครแล้วเราไปกับคนใหญ่คนโตนะ และชีวิตเราเป็น เขาบอกว่าเขาจะปกป้องดูแลเราเพราะว่าเราเป็นของของเขาเป็นเด็กของเขาอ่าใช่ครับคนนี้เป็นเด็กของเขา นะฮะเป็นคนที่อยู่ในความดูแลของเขา ฉะนั้นเจ้าของคนนี้จะปกป้องดูแลรักษาอย่างดีนั้นอย่ากลัวเพราะว่า พระเจ้าเป็นเจ้าของเรา พระองค์ตรัสว่าเจ้าเป็นของเราคำที่สองที่ทำให้เกิดพลังใจคือว่า เเราจะอยู่กับเจ้า อย่ากลัวเลย เราจะอยู่กับเจ้า นะฮะไม่ว่าเจ้าจะลุยข้ามน้ำ นะฮะเราจะอยู่กับเจ้า เมื่อเจ้าจะต้องเดินลุยไฟ พระองค์ก็บอกว่าเราจะอยู่กับเจ้า พระองค์ไม่ทอดทิ้งเรา คำว่าพระเจ้าอิมมานูเอลพระเจ้าทรงอยู่กับเราถือเป็นคำสำคัญมากนะเป็นกำลังใจได้ให้เราทำเถอะ อย่ากลัวเพราะพระเจ้าอยู่กับเรา และกลัวจะไม่สำเร็จเพราะพระเจ้าอยู่กับเรา อย่ากลัวว่าจะไม่สามารถชนะปัญหาได้เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราเมื่อเรามีความมั่นใจพระเจ้าอยู่กับเราพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรามีอะไรที่เราต้องกลัว นะอาจจะหวั่นๆเกรงแต่อย่ากลัวเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราคำที่สามที่เป็นคำทำให้เกิดพลังใจ เราเป็นพระเจ้า นะเราเป็นพระเจ้านั่นคือว่าเราเป็นพระเจ้า เราเป็นพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า นะฮะองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล กำลังพูดถึงอะไรพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะฮะเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดิน และเป็นผู้สร้างเรามา เป็นผู้ให้ชีวิตกับเรา พูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ นะฮะพูดถึงความเป็น อมตะพระองค์เราเป็นซึ่งเราเป็น เราเป็นอยู่ นะตั้งแต่เริ่มและจะเป็นอยู่ตลอดไป นะฮะ อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้มองเห็นภาพว่านี่คือสามคำพลังใจ นะฮะ เจ้าเป็นของเรา นะฮะเมื่อเราเป็นของพระเจ้าพระเจ้าสัญญาว่าจะปกป้องคุ้มครองดูแลเรา นะฮะเราจะอยู่กับเจ้าให้มั่นใจเถอะว่าพระเจ้าจะไม่ทิ้งเรา ไม่ว่าเราอยู่สถานการณ์แบบไหนอย่างไร อย่ามีความรู้สึกว่าพระเจ้าทิ้งเราพระเจ้าอยู่กับเรา ไม่ทอดทิ้งไปไหนนะพร้อมในการช่วยเหลือพร้อมในการดูแลตามที่ความเป็นเจ้าของของพระองค์ และที่สำคัญพระเจ้าว่าเราเป็นพระเจ้า เมื่อเราเป็นพระเจ้าพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พร้อมจะทำสิ่งต่างอะไรก็ได้ไม่งั้นพระองค์จะพูดไม่ได้หรอกว่าเราเป็นเจ้าของเราอยู่กับพระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ใหญ่พอ นะแต่พระเจ้ายิ่งใหญ่พอมีอำนาจพอสามารถจะ ทำสิ่งต่างที่เกินความเข้าใจได้ฉะนั้นอย่ากลัวนั้นพี่น้องครับอยากหนุนใจทั้งหลายวันนี้อาจจะมีความรู้สึกหวั่นวิตกอะไรก็ตามแต่นะเรามีความรู้สึกว่าเราจะไปรอดไหม เราจะชนะไหม เราจะผ่านพ้นไปได้หรือเปล่าสามคำพลังใจครับ นะจำแม่นๆเจ้าเป็นของเราพระเจ้าตรัสว่าเจ้าเป็นของเรา ฉะนั้น พระองค์ดูแลเราอย่างดี คำที่สองพระเจ้าตรัสว่า เราจะอยู่กับเจ้า พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราฉะนั้นอย่ากลัว คำที่สามคือ เราเป็นพระเจ้า เชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เมื่อพระองค์พูดคำไหนพระองค์ทำสิ่งนั้นและที่สำคัญพระองค์ทำได้นั่นก็หนุนใจนะครับว่านี่คือสิ่งสำคัญช่วงนี้ท่านมีปัญหาอะไรอธิษฐานกับพระเจ้า มีความทุกข์ใจอะไรอธิษฐานกับพระเจ้าโดยนึกถึงสามคำนี้ไว้ให้ดีสามคำนี้จะเป็นสามคำพลังใจที่ช่วยเราสามารถฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคไปได้และก้าวไปสู่ความสำเร็จตามที่พระเจ้าวางไว้ให้กับชีวิตเราเราร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าที่สูงสุดขอบคุณในความรักของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้ท่านปรารถนาจะมอบชีวิตของท่านให้กับพระเจ้าแล้วหรือยัง เพราะเหตุใด
ข้อคิดประจำนี้นะครับเมื่อเราเป็นของพระเจ้า ไม่มีวันที่พระเจ้าจะทิ้งเราอย่างเด็ดขาด
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ